ท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพคะ ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย หกสิบสี่ ปี วันนี้มีเคล็ดลับ การ รับพลังธรรมชาติรอบกาย มาสู่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ท่านคะ เวลาที่เรามาพบบรรยากาศดีๆ เช่นริมทะเล ใกล้ภูเขา ติดแม่น้ำ บรรยากาศธรรมชาติเช่นนี้นะคะท่านอย่าพลาดโอกาสในการรับพลังธรรมชาติเข้าสู่กายใจจิตของท่านค่ะ พื้นดิน Earth Chi เต็มไปด้วยอิเล็กตรอน ที่พร้อมจะดูดซับ พลังลบต่างๆออกจากกายใจจิตของเรานะคะ แล้วก็ Heaven Chi บนฟากฟ้า และสายลมแสงแดดทั้งหลาย ก็มีพลังหยางที่จะให้ความอบอุ่นให้กับเราค่ะท่าน และพลังทะเลก็มีพลังหยินที่จะให้กับท่านนะคะ เพราะฉะนั้น Human Chi ของเราเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นทันทีค่ะท่านคะ ให้ท่านยืนสงบนิ่ง เพื่อเข้าสมาธิได้แล้วนะคะ จากนั้นก่อนอื่นเรามา ปรับ อิเล็กตรอนในร่างกายเราซะก่อนนะคะ คลื่นสนามแม่เหล็กในร่างกายด้วย Shaking ค่ะ อันที่หนึ่งค่ะท่านคะ แค่ท่านเบ้าเข่านะคะ เบ้าเข่าอย่างเดียว ส่วนอื่นของท่านเนี่ยสบายสบายผ่อนคลายทุกส่วนค่ะ แล้วก็ท่าน จำภาพอันสวยงามรอบกายหลับตาเข้าสมาธิหรือลืมตาก็ได้นะคะ กำหนดจิตให้พลังดีๆเข้าสู่กายใจจิตของท่านนะคะ และสแกนทีละส่วนค่ะท่านคะ เริ่มด้วย Power of Wisdom ของเรานะคะ ที่ส่วนหัวค่ะท่านคะ สแกนว่าให้พลังดีๆเข้าสู่ หัวของเราส่วนหัวของเรานะคะ ให้สมองโปร่งโล่งสบาย คิดดี คิดบวกและมีความสุขค่ะ และมาสแกนส่วนช่วงอกของเรานะคะ ก็คือ loving chi ค่ะ เราก็กำหนดจิตให้ loving chi ของเรามีแต่ความรัก ความเข้าใจ ความอบอุ่น มีสัมพันธภาพที่ดีกับทุกสิ่งที่อยู่รอบกายเรา นะคะ แล้วก็กับทุกๆคน ให้อภัยแม้ศัตรู ให้อภัย แม้คนที่เราไม่ รู้สึกดีกับเขานะคะ เราก็ให้อภัยเขา และ สุดท้ายเราก็มาสแกนที่ ส่วนของ Vitality ของเราในช่องท้องค่ะท่านคะ ให้ช่องท้องตับไตไส้พุง ของเราทำงานอย่างมีสุขภาพนะคะ จากนั้น เราก็ สั่นมือค่ะไปล่างๆนะคะ แรงๆค่ะสั่นมือข้างล่างไปแรงๆ จากนั้น สั่นมือไปข้างหลังค่ะแรงๆค่ะ สั่นมือไปข้างหน้านะคะ เขาเรียก shaking แรงๆ แล้วก็สั่นมือไปข้างๆค่ะ สั่นมือไปข้างบนค่ะ นะคะ ท่านจะทำให้สนุกสนานก็ได้ค่ะนะคะใช้ เ, เสียงดนตรีช่วยนะคะโด เร มี ฟา โซ ลา ที โด โด และท่านก็หยุดค่ะ ท่านจะรู้สึก ถึง ความยิบยิบที่มือนะคะแล้วท่านก็กอบรวบเก็บพลังชี่ค่ะ เข้าสู่ กายใจจิตของท่าน ทำเช่นนี้ ท่านก็จะแข็งแรงและเปี่ยมพลังไปด้วยพลังธรรมชาติรอบกาย ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพดีมีความสุขค่ะ ดิฉันครูแจงแข็งแรงอ่อนเยาว์